สวัสดีค่ะ อยากขาเรียวสวยแบบสาวเกาหลีต้องไม่พลาดไลฟ์นี้นะคะ ตอนนี้นะคะใหม่ก็อยู่ที่ Amara Clinic นะคะ สาขาราชพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าที่มาทำดูดไขมันเคสนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะมีรูปร่างที่โอเคอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีความกังวลในเรื่องของต้นขานะคะ ต้นขาด้านในแล้วก็ต้นขาด้านนอกนั่นเองนะคะ อายุไม่เยอะค่ะลูกค้าท่านนี้อายุเพียงแค่ 26 นะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอพูดคุยนะคะ ว่าเคสนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอไปค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หมอไปนะครับ อย่างที่บอกอยู่ที่ Amara Clinic สาขาราชพฤกษ์นะครับ ก็โอเค วันนี้เดี๋ยวหมอเล่าเคสให้ฟังก่อนนะครับ
ค่ะ
เคสนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงไทยอายุ 26 นะอายุไม่เยอะนะครับ ส่วนสูง 163 น้ำหนัก 50 นะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็อย่างที่คุณหมายบอก ก็คือเป็นสาวที่ไซส์เล็ก รูปร่างตรงอื่นเนี่ยโอเคอยู่แล้ว
ค่ะ
ท้องเอวอะไรตัวเล็กอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีความกังวลเรื่องขานะ ต้นขาโดยเฉพาะขาด้านในนะครับ
ค่ะ
ที่มีปริมาณไขมันสะสม ก็คือจริงๆเป็นปัญหาผู้หญิงหลายคนนะ
ค่ะ ใช
ก็คือแบบตัวเล็กแล้วแต่ว่าขายังใหญ่อยู่นะครับ
่
เคสนี้ก็เลยมาดูดทิ้ง ดูดไขมันทิ้งนะครับ ที่ขานอกขาใน แล้วเคสนี้ดูดแขนด้วยนะ แต่ว่าหมอจะไม่ให้ดูขานะ
ค่ะ
โอเคครับ เคสนี้เนี่ยก็คือดูดทิ้งก็เลยใช้เป็นเครื่อง Vaser Smooth นะครับ รุ่น 2.2 เนาะเคสนี้เนี่ยดูดขานะครับ
ค่ะ
ขานอกขาในเนาะ อย่างเดียวเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ย 1,500นะครับ ตั้ง 1,500 เลยนะครับ เฉพาะขานะสาวไซส์เล็ก BMI แค่ 19 เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราดูภาพ before อีกทีนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เคสนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสาวไซส์เล็กเนาะ แต่ว่านี่ที่เขากังวลนะครับ ก็คือปริมาณไขมันที่พอกอยู่บริเวณขาด้านในนะครับ
ค่ะด้านใน
ต้นขาด้านในใช่ค่อนข้างเยอะเลย
ชัดมากเลย
คือเขากังวลเรื่องขาด้านในมากกว่า คือขาด้านนอกอ่ะอาจจะมีไม่เยอะมาก
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเห็นว่ามีปูดอยู่นิดนึง
ค่ะ
จริงๆต้องเห็นด้านหลังอาจจะชัดกว่าเนี่ยครับจะมีไขมันพอกบริเวณต้นขาด้านนอกเนี้ยนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ที่กังวลมากๆคือขาด้านในใช่
ด้านใน ค่ะ
โดยเฉพาะที่พอกอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ เคสนี้ก็เลยดูดออกไปเรียบร้อยขาตรง เดี๋ยวมาดูภาพหลังทำทันทีเลยนะครับเนาะในห้องผ่าตัดนะครับมาดูนะครับ นี่นะครับอันดู before อีกทีนึงเนาะเห็นไหมครับ ไขมันพอกตรงนี้นะครับนี่เราก็เก็บใช่ตรงนี้เอามือใส่เข้าไปได้สบายเลยนะครับ
หายไปเลย
ต้นขาตรงนี้นี่หายไปแล้ว
<laughs>
เป็นขาเรียวตรงสวยงามเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งด้านนอกด้วยนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมีเคสต่ออีกเคสหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลังจากนี้มีเคสอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวหมอไว้จะมาไลฟ์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปก่อนนะครับลาไปก่อนเนาะโอเคนะครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ